ສະບາຍດີພໍ່ອອກແມ່ອອກເໝິດສຸຜູ້ສຸຄົນເນາະ ມື້ນີ້ກໍມาพบมาพ้อกับโจบางคือเก่าเนาะ โจบางก็สบายดีทางพ่อลุงแม่ป้าเด้อ ทางครูบาอาจารย์ก็เช่นเดียวกันเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเบิ่งคลิปของโจบาง มื้อนี้โจบางก็จะไปทางพุ่นแหล้ว ทางเมืองจำพรพุ่นแหละ ทางบักเนาะ ไปทางบักพุ่นแหละ เดี๋ยวพาพ่อออกแม่ออกไปรับชมเบิ่งภาพบรรยากาศทางพุ่นแหละ ทางวัดบ้านแก้งปูนพุ่นแหละ แถวบ้านนั่นพุ่นแหละ ก็สิผ่านๆไปซื่อๆเนาะ ก็สิได้พาไปติดตามรับชมเบิ่งว่าสิเป็นแนวเหลอบ้านเหินเพิ่นก็ได้เนาะ บ้านเหินแล้วก็สภาพเส้นทางที่โจบางจะได้ไปเนาะ ก็เฮ้อพ่อออกแม่ออกมาติดตามรับชมเบิ่งนำกันเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดอัน Subscribe ให้โจบ้าง ผู้ที่ยังไม่ทันได้ Subscribe ให้โจบ้างก็ได้ ผู้ที่เข้ามาแล้วก็ที่ได้คอมเมนต์ได้ก็คอมเมนต์เนาะใต้คลิปของโจบ้างเดี๋ยวโจบ้างก็เวลาว่างๆโจบ้างก็จะไปเฮ้อเนาะ ทางเลอก็ได้ ตอนนี้ก็ฮอดอันตลาดนากระทางแล้วกลายตลาดนากระทางมาพี่แหละ อันนี้เป็นทางเส้นทางตะแล้วเก้งก้อเพิ่นก็ได้เฮ็ดใหม่แล้วเพิ่นสิได้ลงยางเลย ตอนนี้ก็สิได้ขึ้นโคแล้วเด้อ บัดนี้ก็ได้โคก็โคสูงนี่แหละ เส้นทางที่เราจะได้ไปหั้นว่าจะเป็นบ้านเลยนั่นแม่นว่ามาติดตามกันเนาะว่าจะเป็นบ้านเลย โจบ้างก็ยังไม่ทันได้เคยเข้ามาจักเทื่อ แล้วก็พอดีถือโอกาสดีก็เลยแวะเข้ามาเนาะ สภาพทางลัดไปก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเช่นเดียวกัน สมเบิ่งภาพบรรยากาศนำกัน ตอนนี้ก็กำลังจะได้เข้าสู่หมู่บ้าน บ้านแก้งปูนเนาะ ทางเข้าบ้านของเพิ่นน่ะนี่ ก็ไปตามทุ่งไร่ทุ่งนาดิ ที่เราเห็นทางหน้านี่จะเป็นวัดของเราก็จะได้มุ่งหน้าเข้าสู่กลางบ้านของเพิ่นเนาะ แล้วก็เลาะๆอ้อมๆไปทางพุ่นแหละ มันจะมีทางลัดออกไป แล้วก็ให้เบิ่งภาพบรรยากาศนำกันเนาะ เออ อันนี้มันเป็นเล้าเข้าอันนี้เล้าเข้าของเพิ่น ถ้าผู้ใดที่ยังไม่เคยมากันนี่แหละ จุบ้างก็จะพามาเบิ่งเนาะ พามารับชมเบิ่ง
โอ้
อันนี้จะเป็นวัดบ้านแก้งปูนนั่น
โดย โดย อา
บ้านเรือนประชาชนก็ดีเนาะ
<chuckles>
จุๆกันเลย อันนี้มัน
โดย อ้าวดีแล้ว โดย โอ้ โดย โดย
เขาตำสาดเนาะบ้านนี้เนาะ
โดย
อ่ะ
ว่าบ้านนี้เขาตำสาดเนาะ
อ่าข้อยเคยมาอยู่เพื่อนสองสามเทื่อแล้วบ้านเนี่ย
เออบ้านแกงปูนนี่ได้
ทางบ่จื้อเออแต่บ่แจ้วัดแต่ข้อยก็ข้อยยัง
เออ
เอาเพิ่นเพิ่นมาแล้วเพิ่นเมื่อแล้ว
เริ่มบ่จื้อ
ไปทางนั้นขึ้นถึงเลยบ่
เพิ่นมาแต่วานนี้มาแต่วานนี้เมื่อแล้ว
<laughs>
ถ้าเพิ่นมารอบใหม่ที่ที่ประสานหา พวกเกียงไกรเขาอยู่เมืองชนผู้ใดเขามาแวะเอา โดยโดย
อันนี้เป็นเซบ่นั่น
แอมซี อ่า ซี
เด้หัว หัวอันเพกา
ว่า เขาจะถามว่า
หัวแห่งที่อันเนี้ยหัวแห่งที่
ไอ้สาม
สามบ่เออ
ไม่เห็นแต่สุด
ทีแรกเลยเนาะ
เอาเอาไปนี่ก็สิได้เห็นเคยอยู่แต่ว่า
บ่บ่เห็นแล้วออกไปเลย
เออ
ได้แน่แต่พี่เห็น
เออเคยสิแล้วแล้วบ่เพิ่น
ฮะ
เคยสิแล้วแล้วบ่หรือว่าหยัง
ท่านผู้ตี
เออสิเปิดสิเปิดเด้
วางคานเลยปะ
เออ
เด้น่ะ
เออ
เออ พักแล้วไปเนาะ
เออมันก็ไปสะดวกสบายได้เขาก็ได้
ว่าเป็นตาประทันผู้เล็กบ่ โอ้ของแท้เขาว่ากันนะ
พาหมออันอันนี้ตกเจแล้วแล้วเห็นบ่เซเห็นนะนี่บ่ยากบ่
ขึ้นน่ะ
โอ้ยทางบ่ดีไปได้เลยเนาะ
อ่า
ไปได้อยู่บ่
นี่ตกบ่ ได้อยู่แฮะพี่มวยตกกันนี่เออ
ได้
ขูดแน่แล้วจักหน่อย คือแต่ทางดีซะดอก
ทางดีหมดบ่
เออ
<laughs> ทางดีหมดบ่ มีกอไม้
แต่ว่าทางดีเบิด
เออ เออเขาเริ่มไถ อันนั้นเขาเฮ็ดนาแล้งแล้ววะทางนี้เนาะ
เออหน้าแรงแรงแซงเขา
มีน้ำเลย
นาแล้งนาแสงแคมเสเด้ดูดน้ำเสเด้อ
ไปนี่จะมาจะเพื่อนของเขาอีกจัก
อ่าลุยเลยนะ
วิทย์แล้วแหละวิทย์วิทย์วิทย์มันเพื่อนแล้วแหละ ทางบ้านมันก็ยังอันนั้นเนาะ
เออ
ว่าทางเข้าบ้านได้นี่ ยังอะนะปรับปรุงกันบ่ได้เฮ็ดหัวเฮ็ดแบบอันนั้นได้เว้ากันบ่ได้ ปลุกระดมนะว่าเนาะ
อืม
ให้มันสิใหญ่กว่านี้จักหน่อยแน่ให้แบบว่า
ทางกว้างเนาะ
เออ
ว่าแล้วใครก็ยัง นะ หมอนั่นล่ะโกบแตกก็ชื่อเนาะแปลงเองเหรอไปทางไหนนี่บ่
เออออกไปแล้ว
เอาทางใด
ออกไปจากทางเข้ามาเด้
เออทางนี้ไปทางนี้
อันนี้ก็ไปเพกาไปเข้าพี่แล้ววังเมาน้ำเทนพี่แล้ว
เอออันนี้ทางมากันนี่นะบ่แม่น
ยังมาทันฮอด
คือพุ่นเนาะบ่เออ
สามแยก
มองกกกันนะเนาะเออมันสองเจ็ด
โจบางก็จะได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะก็ขอขอบคุณขอบเจอพ่อออกแม่ออกที่มาติดตามรับชมโจบางแต่ต้นจนจบเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โจบางเนาะก็ขอขอบใจหลายๆ คลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย